คลิก 110i ติด ยาก พอติดได้ก็ เบาได้เร่งได้แต่พอดับเครื่องแล้วก็ไม่ติดสตาร์ทยังไงก็ไม่ติด ครับต้องลากยาวๆนะ ก็ เดี๋ยวเรามารื้อดูกันนะครับว่ามันเป็นด้วยอะไร อันนี้ผมถอดไปแล้วนะ ตัวนี้ไม่มีสปริงนะไม่สปริงไม่มีนะครับสปริงลดกำลังอัดตัวนี้ไม่มี ครับตรงนี้ไม่ต้องระวังสปริง ลูกเบี้ยวลดกำลังอัดเจาะรูไว้แต่ไม่มีแต่บางรุ่นเก่าๆเป็นพวกเวฟ 110i ตัวแรกๆจะมีนะครับต้องระวังตรงนี้ ถ้าไม่ใส่มันเดี๋ยวจะเร่งไม่ขึ้น ไม่มีนะครับ อาการก็จะติดยากมากครับเขาบอกขี่ไปแล้วดับก็มา เหมือนว่ากำลังอัดมันไม่มีนะ พอ เปลี่ยนหัวเทียนแล้ว ก็ สตาร์ทยาวนะกว่าจะติดได้เบาได้แต่เวลาดับแล้วก็ไม่ติดยังไงก็ไม่ติดครับ ก็เหมือนเดิมนะถอดก็ดู mark ไว้ให้ดีตรงนี้ต้องขนานกันนะครับเนี่ยจะมีขีดอยู่ กับ mark O อยู่นี่นะแล้วตรงนี้ต้องขนานกันนะครับนี่ แล้วก็มาดูตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีขีดอยู่ เนี่ย เห็นจุดติ่งตรงนี้นะครับเนี่ย ติ่งตรงนี้ตรงกับตัว T นะครับที่ล้อแม่เหล็กจะมืดหน่อยนะครับ ก็เช็คโซ่ราวลิ้นก็เหลือเยอะนะ โซ่ราวลิ้นรุ่นนี้แบบซับเสียง เหลือเยอะถ้าจะเปลี่ยนกันไม่บ่อยก็จะคงจะลำบากนะถ้าเป็นรถอัตโนมัติ เนี่ยโซ่เหลือเยอะเลย ครับแล้วก็มาดึงขอ ท่อน้ำตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ดันไปทางฝั่งซ้ายมือนะครับทำความสะอาดแล้วก็ดันเข้าไปหมุนๆแล้วก็ดันเข้าไปนะครับนี่ สำหรับมือใหม่นะครับ ครับรถคันนี้มีอาการเร่งแล้วควันไหลนะครับควันกินน้ำมันเครื่องต้องคอยเติมกันอยู่เรื่อยนะครับ แหวน ก็ ดูฝาสูบ ที่เขม่าก็ รอยคราบของการเผาไหม้ไม่หมดการกินน้ำมันเครื่อง ครับ กำลังอัดน่าจะน้อยนะครับ ครับสาเหตุก็เจอแล้วนะครับ น้ำมันรั่ว ที่วาล์วไอเสียนะครับวาล์วไอเสียปิดไม่สนิทนะครับ ติดได้เบาได้แต่เวลาดับเครื่องยนต์แล้วจะติดอีกทีติดยากมากครับเพราะว่าขี่ไปแล้วมันดับวูบไปนะครับนี่นะครับไหลเลย นี่นะครับ แต่วาล์วไอดีไม่รั่วนะสักครู่ ดูชัดๆนะครับ เนี่ย อาการอย่างนี้ก็ปวดเศียรเวียนเกล้านะ อัดแต่ว่าอัดไม่มากติดได้แต่ต้อง สตาร์ทลากยาวๆติดยากมากติดแต่ก็เร่งได้แล้วก็เดินเบาได้ เนี่ยสาเหตุจากที่หลายๆคันนะ ที่มันกินน้ำมันเครื่องเห็นไหม ดูอีกที แวบเลยเห็นไหม ครับเนี่ยสาเหตุที่มัน เหมือนจะได้แต่ว่าก็ไม่ได้ครับก็ ลองแล้วก็รื้อเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมถ้ารั่วแบบนี้ไม่ติดแล้วนะครับติดยาก แต่เวลาติดได้ ก็เบาได้แล้วก็เร่งได้ก็ ปวดเศียรเวียนเกล้านะครับแบบนี้กำลังอัดก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะก็ยังมีอยู่นะแต่ว่า เนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้ เผื่อจะเป็น ประโยชน์เป็นแนวทาง สำหรับเพื่อนช่างนะครับ ที่ว่าใครเจออาการแบบนี้ก็ ฟันธงไปได้เลยว่ามันเป็นแบบนี้กำลังอัดมันก็ยัง วัดแล้วก็ถ้าอุด เอามืออุดบ้านๆมันก็ยังพอได้อยู่นะ มันถึงติดได้ไงแต่ติดยาก พอดับแล้วที่จริงถ้ารถถ้าใช้ได้ถ้ามันหลุดไปตรงเนี้ย ถ้ามันบดแล้วมันหลุดไปเวลามันติดได้นะติดไว้สักพักถ้าเขม่ามันหลุดไปมันก็ใช้ได้ไงติดแล้วมันก็ต้องติดปกติ ถ้าดับเครื่องไปแล้วไม่ติดก็ ไม่ได้แล้วครับต้องทำ ก็คือต้องคว้าน แล้วก็ทำวาล์วใหม่ อาจจะถอดมาดูว่าใบวาล์วมัน ยังใช้ได้แล้วก็ปาดบ่าวาล์วเล็กๆน้อยๆนะเก็บบ่าวาล์วแล้วก็บดวาล์ว แล้วก็คว้านใหม่แก้ปัญหาที่ต้นเหตุไม่ให้น้ำมันเครื่องมันขึ้นมาแบบนี้นะเนี่ยมันเผาไหม้ไม่หมดมันก็ไปคาที่บ่าวาล์ว ครับเดี๋ยวรื้อแล้วก็ มาประกอบกันอีกทีนะครับ คลิก 110i ครับก็ได้อะไหล่ เป็นยางกันควันนะครับ ยางกันควันเบิกพิจิตรอเนกยนต์ศูนย์ฮอนด้านะครับแล้วก็น้ำยาหล่อเย็น แล้วก็วาล์ว ไอดี วาล์วไอเสียครับคันนี้บดไม่ลงนะครับเนี่ยเป็นรอยแบบนี้บดไม่ลงนะ ครับเกรงว่าจะใช้ได้ไม่นานเดี๋ยวจะมีปัญหาเดี๋ยวจะรื้ออีก เป็นรอย ตามดเยอะเลย แล้ววาล์วไอดีก็หมดนะครับหมด อันนี้บดไม่ลงจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้ราคาแพงกว่านะแท้ศูนย์ เบิกศูนย์นะครับ อันนี้จะราคาถูกกว่า ไอดีถูกกว่าไอเสีย แล้วเป็นอาร์ตกล่องดำนะครับอาร์ตกล่องดำเอาอยู่นะใช้ดี ไซส์ standard ก็มาเป็นไซส์1 เดี๋ยวขออนุญาตประกอบก่อนนะครับ จะถ่ายให้ดูเป็นช่วงๆ หลังจากที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรายังไม่ประกอบ ชุด U-box เข้าไปกันนะ เราจะลองก่อนว่ามันจะผิดพลาดอะไรหรือเปล่า เสียบปลั๊กหมดทุกอย่างแล้วครับ น้ำยังไม่เติม ครับ การพลาดเผื่อมันผิดพลาดจะได้ไม่ต้องเสีย น้ำยาหล่อเย็นของ Honda ไปนะ น้ำยาหล่อเย็นก็ จะใช้เพียวๆเลยไม่มีการผสมนะครับ ใช้ของ Honda อย่าเอาน้ำเปล่าไปเติมนะครับ มาทดลองกันนะ ใส่แบตเข้าไปแล้ว เติมน้ำมันเครื่องเรียบร้อย ปั๊มทำงานครับ ก็ติดอย่างง่ายดายนะครับ สาเหตุที่มันวิ่งไปวูบดับ แล้วเอา แบตมาพ่วงลากยาวมากนะ กว่าจะติด ก็ พอดับแล้วเดินเบาอะไรได้เป็นปกตินะ แต่ว่า เวลาจะติดอีก เวลาดับเครื่องแล้วติดใหม่ไม่ติดนะครับ ต้องลากยาวกว่าจะติดก็ อาจจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนช่างนะครับ ถ้าเป็นอาการแบบนี้ ก็จะให้รู้ได้ว่า กำลังอัด ไม่ครบองค์ประกอบนะครับ น้ำมันมีปั๊มดีเช็คแล้ว ไฟมาปรากฏว่ากำลังอัดไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ ไม่มีอะไรขัดข้องนะ เดี๋ยวเติมน้ำนะครับ เติมน้ำเข้าไป ถ้าเติมน้ำแล้วไม่มีอะไรรั่วก็ผ่านนะครับ เดี๋ยวทำการเติมน้ำนะครับ ติดนานไม่ได้ เพราะเรายังไม่ได้เติมน้ำ ครับก็ใช้น้ำยาหล่อเย็นเบิกจากศูนย์ Honda เลยนะครับ ไม่แพงนะครับ อย่าไปใช้น้ำเปล่า ใช้น้ำเปล่าปั๊มก็เสียเร็ว แล้วก็ติดเครื่องยนต์นะครับ ไล่อากาศ ก็ภาวนาอย่าให้ โอลิงตรงนี้รั่วนะครับ มั่นใจว่า ไม่รั่วนะครับไม่รั่วก็ปิดฝาล่างแล้วก็ เติมน้ำยาหล่อเย็นใน ถังพักนะครับ เรียบร้อยนะครับ ถังแตก ก็คงจะเหลือได้แค่โลเนาะเนี่ยแตกถึงโลเลยนะ ก็เป็นนั้นว่า ได้แค่นี้เอง เจ้าของใช้ สงสัยไม่ได้ดูเลย เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคลิป i 110ที่มีอาการ วิ่งไปวูบดับ แล้วก็มาพ่วงแบตติดยากมาก ติดได้แล้วก็เบาได้ด้วยนะ มันมีอาการกินน้ำมันเครื่องไง แล้วก็ วาล์วไอเสียก็รั่วไป วาล์วไอเสียก็ ต้องเปลี่ยนใหม่ไอดีก็หมด ครับเพราะรถยังไม่เคยทำในรถเดิมๆนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามไว้เจอกันคลิปหน้า